ติวเสร็จเดี๋ยวไปทานหมูกระทะด้วยกันชวนหรือแนะนำคะ ชวน ถ้าหนูต้องการ อยากให้คนใดคนหนึ่งเป็นแฟนเราเราต้องชวนเขาเป็นแฟนหรือแนะนำเขาเป็นแฟน แฮะ ไม่ได้ ถ้าแนะนำนี่คือสรุปว่ายังไงรักกันรักฝ่ายเดียวเหรอคะ หากไม่ดูเป็นการรบกวน เป็นแฟนกันต้องเป็น คนเดียวอะไรตีนะสองฝ่ายชวนค่ะชวนมารักกันชวนเป็นแฟนกันนะครับ ถ้าคุณวิติชวนพวกเราเป็นแฟนคุณวิติตอนนี้จะมีใครตอบกัน ชักชวนตรงนี้ไหมคะ ดูจากหน้าก็รู้แล้วนะคะคุณวิติ นะขึ้นคานเลยค่ะต่อไปลูกครูเสร็จแล้วครู อยากให้ทำหรือไม่อยากให้ทำ อยากให้ทำพร้อมบอกผลเสียถ้าเธอไม่ทำจะเกิดอะไรขึ้น สุดท้ายแล้วค่ะ ขอร้อง มักใช้คำโปรดกรุณาช่วย จบเรียบร้อย ข้อนี้สุดท้ายแล้วครับของหัวใจดวงแรกนะครับเราจะมาสรุปทิ้งท้ายด้วยการเข้าใจเจตนา ข้อไหน ต่างกับข้ออื่น ข้อหนึ่ง เป็นเจตนาอะไรครับลูกคำถามคำสั่งหรือบอกเล่า มีคำว่าอะไร เราต้องเว้ยเราต้องไม่แสดงว่า มันเป็นคำสั่ง ใช่ไหมลูกแต่เป็นคำสั่งเชิงการแบบเชิญชวนให้มาไม่ต้องมาลักไม่ต้องมาตัดไม้ทำลายป่าลักลอบตัดไม้อะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่งข้อหนึ่งเนี่ยครูเขียนว่าคำสั่งแล้วกันเขียนตามครูเร็วที่รักเสร็จแล้วข้อสอง มีคำว่าอย่ามีคำว่าอย่าเป็นการอะไร เป็นการสั่งโดยการห้ามข้อ3ครับมีคำว่า ต้องไม่เป็นการ คำสั่งแบบออกคำสั่งโดยการห้ามคำตอบ4และ5พร้อมใจสามัคคีหนองพี่ฟ้าชมพูลีดมาแล้วค่ะ ตอบว่าอะไรคะ ที่สุดในโลกใบนี้นะฮะข้อ5มีคำว่าอะไรลูก เป็นการ เป็นคำสั่งเป็นการอะไรการห้ามเก่งมากลูกเรียบร้อยแล้วที่รักล่ะมันไม่ยากเลยนะครับนะฮะในข้อที่เหลือเด็กๆสามารถฝึกทำเพิ่มเติมได้เลยเนาะนะครับในเรื่องของการใช้ ความเข้าใจหรือเหตุผลทางภาษานะครับในหัวใจดวงแรกนะครับซึ่งหัวใจที่เราเรียนมาทั้งหมดเนี่ยดวงแรกเนี่ย20 ข้อนะครับ ดวงที่2ต่อกันเลยจวดจาดฟาดบึมบัมนะคะดวงที่2ของเราใครที่มีความชื่นชอบมีความถนัดนะครับเหตุผลทางตัวเลข